君のパートナーって
ก็สวัสดีแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม
どのポケモンだっけ？
Pokkén Tournament นะครับบนเครื่องเกม WiiU นะครับก็ใน part ที่เราเล่นดิซิลอนนะครับก็ให้โหวตกันครับว่าจะให้ผมเล่นตัวอะไรครับซึ่งใน part นี้ครับเราก็จะมาเล่นลูคาริโอกันนะครับ ก็เป็นเสียงโหวตที่ล้นหลามมากนะฮะล้นหลามจริงๆครับผมก็นึกว่าบาชาโมมันจะชนะซะอีกนั่นเนี่ย มาลูคาริโอ มาลุยกันเลยครับ
今回のサポートセットを選んでね。
โอเคครับเซต support ที่เราจะใช้นะครับขอเป็นเซตเดียวกันกับ
頑張ってアドバイスするよ。
No My Z แล้วกันนะครับก็คือเซตของเรชิแรมนะครับแล้วก็เคสซิเลียครับมาครับสำหรับคู่แรกนะฮะเราเจอใครครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันทั้งหมดสี่แมตช์แล้วกันนะครับอ่าคู่แรกนะฮะเราเจอกับลิซดอนนะครับ ซี หนึ่ง นะครับ หนึ่งพันแปดสิบแปด แมตช์นะฮะชนะมาทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับ rate win ทั้งหมดของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับจากประเทศฝรั่งเศส อ่าเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ลูคาริโอ เหมือนกับซูเปอร์สแมชเลยครับผมเล่นไม่เก่ง <laughs> อันนี้พูดจริงๆแต่คือวิธีการเล่นอาจจะคล้ายๆกันหมดนะ
バトル前ってワクワクするよね。
Pokken อ่ะอ่ะมาดูครับสำหรับรอบแรกครับมาเริ่มกันเลยครับมา
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
วิ่งครับอะไรลูกไฟอะไรนี่แน่ปาดด้วยออร่าเฟียไปก่อนออร่าเฟียไม่โดนยันลงมากันได้อะไรจะจับละนี่ออกไปเลยครับ Extreme Speed เต็มๆชาร์จออร่าเฟียกระโดดเตะลงไปต่อยเตะศอก Force Palm นี่นี่เน้นเน้น
この調子で
มาต่อเลย Force Palm ไม่โดนครับเคาน์เตอร์มากันได้
表面はまだ強引なの。
ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนยันอะไรยันอะไรโดนเนี่ยเคาน์เตอร์เข้าไปครับเคาน์เตอร์อย่างยาวครับสำหรับลูคาริโอ อือหือโดนหางฟาดแล้วหม่งเข้ามาครับ จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรไม่นะไปครับ Mega ลูคาริโอยิงออสเฟียเตะเข้าไปอืมไม่ถึงก็ยันอะไรยันอะไรนี่ยิงกระโดดดิโอ้โห แม่มันกระโดดจริงครับแต่มันกระโดดจับครับ Seismic Toss ลงมาทุ่มโลกครับเตะยันลงมาอะไรโอ้ ไม่น่าเลยครับกดผิดจังหวะโอ้โดน Flare Blitz เข้ามาครับในระหว่างที่จะกด Extreme Speed ครับชาร์จออสเฟียยิงเข้าไปออสเฟียไม่โดนเหรอนี่นะ
以上ダメージを受けるのは
Flare Blitz ครับดักข้างบนด้วยไฟพันเหรอนี่นะ Extreme Speed ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับก็สำหรับเกมแรกนะฮะลูคาริโอก็นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์
次のラウンドも楽しんでいこう。
เอาละมา
さあ、
มาตอนที่เกมที่สองกันเลยครับ
サポート。
มาเลยลิซิตอน
自分のポケモンを信じて頑張って。
ออร่าเฟียไปครับ ยิงไฟมากันได้ยังไงนี่วอลคเวฟไม่โดนครับเคาน์เตอร์ไม่โดนต่อยไปทีนึงแล้วก็จับครับนะเป็น combo ของเรา ไงต่อ Force Palm ครับอ่าเขาไฟพันแตกครับ Force Palm ไปอีกทีนึงอ่า อะไรไฟพันอะไร มามาโอ้ยจะ Force Palm โดน Flamethrower ครับ นี่ไงออลเฟียครับสกัดไฟพันเอาไว้ได้ ออลเฟียไม่โดนบินเหรอบินเหรอฮะนี่ Extreme Speed ไปเลยหาออลเฟีย กำลังยิงครับเขาไปครับเมกาลิซอนเอ็กยังไงต่อโอ้โหกำลังกระโดดข้าวโดน Seismic Toss ครับจะทำให้ตายต่อปะเนี่ย นั่นไงครับ Searing Blaze ครับทำให้ตายของเมกาลิซอนเอ็กครับ โอ้โหแต่มันโดนเบาลงนะครับเพราะว่ามันฮิตมันต่อเนื่องกันนะฮะเอาละมาถึงเวลาแล้วพลังของเมกาลูคาริโอพุ่งมาเลยครับต่อยหมัดชุดลัวชาร์จโอ้ยชิบหายโดนไฟพันสวนกลับมาครับ อู Flamethrower จากอีกเสีย Aura Blast ครับถ้าไม่ตายใช้เลยชินแลมครับยิง Blue Flare ครับนี่ไฟสีน้ำเงินเหรอนี่ก็ไฟสีน้ำเงินเหมือนกันนี่ Blue Flare Blue Flare มาลงมาชาร์จ Aura Sphere อืม Draco Meteor เหรอเอาไปเลยโอ้ยกำลังปล่อยขึ้นเต่าเลยครับเลือดเหลือสี่ครับสำหรับดิซอนครับนี่นะเรียบร้อยครับ โอเคครับก็สำหรับรอบนี้นะฮะรอบแรกนะฮะเราก็ชนะดิซอนมาได้ครับ โอเคลูคาริโอนะโอ้โหเท่จริงๆครับมันเป็นหมาที่แบบขี้เก๊กขี้เก๊กจริงๆผมว่าสแมัชยังไม่เก๊กเท่านี้นะเนี่ยแต่ว่า
頑張ろうね。
ใน Pokken มันเก๊กมากเลย โอเคงั้นเรามาดูกันต่อในคู่ต่อไปเลยครับ อ่ะโอเคครับมามาดูกันต่อครับในคู่ที่สองกันเลยครับ เราจะเจอกับตัวอะไรครับอ่าเจอกับ Shadow Mewtwo ครับ อี สี่ นะครับเล่นมาทั้งหมดสองครั้งครับยังไม่ชนะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแมตช์ที่สามของเขานะครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ Shadow Mewtwo นี่เล่นเล่นทีไรนี่เจอตลอดเลยนะเนี่ย Shadow Mewtwo เนี่ย อ่ะมา Shadow Mewtwo ลูคาริโอน่าจะสบายๆแล้วมั้ง
バトル前ってワクワクするよね。
เออ
相手はどんな作戦を立ててくるのかな。
โอเคมา เลิกนานจัง ไวๆหน่อยสิ อ่ะครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับเจอกับ Shadow Mewtwo ปาดออราเฟียไปปาดออราเฟียปาดออราเฟียเออได้เว้ยเออมาอะไร
バトルは楽しむことが大事だよ。
anti-air อะไรเตะลงไปครับต่อยเตะศอก Force Palm นี่ลุกขึ้นมาตอกลงไปอีกทีนึงครับเด้งวอลลบลบไปอีกสามสิบแล้วก็จับครับจับไม่ได้ครับโอ้โหเขายืนฟ้าดาสนท่ามากันได้ต่อยเข้าไปเตะครับนี่นะหลังกระแทกเข้าไปเตะลงไปครับนี่ตอกหัวอีกทีนึงครับเรียบร้อยครับ
まだ半
อืมจบอย่างไวครับ Shadow Mewtwo ไม่ไม่ไม่สามารถแปลงร่าง Mega ได้นะครับแล้วก็ไม่มีการ
今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？
โต้ตอบเท่าไหร่หรือว่าจะตั้งเคาน์เตอร์นะครับผมก็บู๊อย่างเดียวเลยครับมาตอนที่รอบที่สองครับมา อือหือ
楽しむことが大事だよ。
แปลงเลยเหรอ Mega Shadow Mewtwo X ครับอะไรช้าไปช้าไปนี่ดาบสองธาตุเหรอมาไปครับเมกาลูคาริโอ
せっかくバーストしたんだし。
เขาใช้อินโวก้าครับยิง Shock Wave มาครับกันได้ยังไงต่อยิงไว้เตะหมัดชุดอืมรัวเข้าไปต่อยทีนึง Force Palm ตุยทีนึงอ่าเด้งวอลไปครับโรบีสามสิบยังไงดาร์กโนว่าไม่มีแล้วเพื่อน อะไรดาบสองท่าอะไรนี่เอาไปเลยครับ Aura Blast นี่ปิดสวยหน่อยยิง เป็นไงเฮ้ยไม่ตายว่ะเหลือเหลือหนึ่งยิงออร่าเฟียแบบขึ้นเต่าเรียบร้อยครับอืมปิดสวยงามมาก โอเคครับสำหรับรอบนี้ครับเมกาลูคาริโอครับก็เป็นฝ่ายชนะนะฮะ โอเคงั้นเราจะตัดกลับไปครับในคู่ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับมาดูกันต่อครับในคู่นี้กันเลยนะฮะ มา เราเจอกับอะไรเอ่ยเจอกับเซอร์ไนท์นะครับโอ้โหมาริโอครับ เอส ห้า นะฮะเล่นมาทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ ชนะมาทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งครับเลวินเขาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากประเทศสเปน ซึ่ง มันมีมันแพ้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองอะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไปไม่ได้ เราขอสักเปอร์เซ็นต์มาอยู่ในจำนวนแพ้นั่นน่ะ มา
どっちのサポートでいく？
เราจะใช้คริสติเลียครับคนนี้น่าจะเดือดครับเอส
私はいつも
ห้า ครับบอกเลยเอสห้า
感覚で決めてるけどね。
ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกใจแต่เขาเล่นเซอร์ไนท์นี่สิตอนนั้นเล่นเก่งก้าก็เข้าไม่ได้ครับมา มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
ランクの高い相手だね。
ยิงออลเฟียไปอ้าวโดนไปยิงออลเฟียอีกทีนึงอ่าได้อีกยิงอีกลูกนึงอืมกันได้นะฮะยังไงมาดิยิงออลเฟียโอ้โห
いつも以上に頑張っていこう。
Moonblast ครับกันพวกพวกท่า projectile มาครับ ยิง Psychic มาเหรอนี่เตะลงไปต่อยเตะศอก Force Palm มาลุกขึ้นมาออลเฟียหลบได้แล้วทิ้งตัวลงมาหลบได้นี่นะ Force Palm มากันได้ Force Palm อีกทีโดนต่อลงมาครับโอ้โดนตบเป็นฉากเลยครับโอ้แล้วตามด้วยใส่ช็อคแล้วก็ยิงต่ออีกทีหนึ่งครับ
体力が減っているから気をつけてね。
ยังไงต่อไปได้ Psychic มาครับพุ่งหลบโอ้โห โดนสอนมาครับแล้วติด Psychic แล้วยิงสอนซ้ำอีกทีหนึ่งสองทีครับอือหือ Store Power ซ้ำครับ
これ以上 ダメージを受けるのはまずいぞ。
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาตั้งหลักแป๊บหนึ่ง Magical Leap มาครับอืมใช้เคสเลียครับกันทันหรือเปล่าวะเนี่ยไม่น่ากดตอนนี้เลยเนี่ย เอ้ยอุ้ยโดนหน่อยนึง
亡命突破するにはまだ遠いな。
ยิงสอนมากันได้ต้องหาโอกาสให้ได้
試合時間は半分を過ぎたよ。
อี ยังไงดีวะเข้าไงดีโอ้โหออสเฟียมันสู้ไม่ได้มันสู้สอนไม่ได้อะ Moonblast มากันได้ครับ หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะต่อลงมาจังหวะนี้แหละเอ้ยโอ้ยคิวคอนวิวเวฟครับเข้าไม่ได้ครับตรงนี้
いけるよ。
Store Power ครับ Psychic มาโอ้ยโดนยิงสอนตัดล่างครับ โอ้ยิงไปที่ขาครับโดนนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์
サポートを変更して攻め方を変えてみるのもありだよ。
ส่วนในคนนี้เข้มมากครับมาริโอ เอส ห้า นะย้ำว่า S นะฮะ rank S เลยเราเพิ่ง B เองมาต่อที่รอบที่สองครับมายิงออสเฟียไปครับ
楽しむことが大事だよ。
มาพุ่งไปยังไงออสเฟียโอ้โห Moonblast ดีกว่า อืมก็ว่ามันอยู่นิ่งๆครับมันต้องกดปุ่มปุ่ม A แช่ครับอะไรเหมือนที่เขาลิฟไม่โดนนี่นะ Extreme Speed มาใกล้ประชิดแล้วประชิดแล้วยิงออสเฟียไปกันได้กระโดดหลบเตะไม่โดนอืมอัปเปอร์คัตไลต่อยเตะศอกฟอปาล์มเออเน้นๆ ตามต่อครับตามต่อนี่เตะลงไปไม่โดนอืมติดต่อโอ้โหสองทีติดเลย
試合の流れはつかめたね。この調子でいこう。
ไปคิกแล้วหลบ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 ด้านข้าง
体力が減ってきてるよ。
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ยแน่งเลยกระโดดไม่พ้นนาทีไปครับเบก้าลูคาริโอเอาชัวร์กับพุ่งมาเลยครับไอ้ไม่ใช่เขาลิฟยิงสอนอะไร จะโดนนี่มาชุดไป ชาร์จต่อยเข้าไปกันทันเนี่ยต่อยไปทีนี่มาชุด ชาร์จต่อยเข้าไปนี่ตัวทองเข้าไปจับครับนี่กระทืบเลยงัดขึ้นแล้วก็ยิงออลเฟียซ้ำอีกทีหนึ่งครับเรียบร้อยครับโอ้ย เข้ายากมาก
次で勝負が決まるよ。
มากถึงที่สุดครับ
最後は好きなサポートでいこう。
ไม่มีใครเล่น safe ขนาดนี้มาก่อนครับ เข้าไม่ได้เลย นี่นี่นี่ยังดีที่เล่นลูคาริโอนะครับจะมีท่าโจมตีระยะไกลอยู่
楽しむことが大事だよ。
อืมยิงสอนโดนไม่โดนครับ โอ้โหออร์เฟียมันแพ้ ยิงสอนแล้วเนี่ย อืมหลบได้ครับเตะลงมาไม่โดน ยิงสอนอะไรต่อยโอ้โดนทิ้งตัวลงมาครับ Future Sight มาครับ Psychic เตะลงไปนี่นะฝ่ามาแล้วต่อยเตะศอกครับ แล้วก็ฟาปามไป ลุกขึ้นมาฟาปามอีกทีอืมวิววิบครับ อืมโอ้ยโหไม่น่าวิ่งเข้าไปแล้วโดนจับครับวิววิบครับจะทำจะทำการลด attack นะฮะเนี่ยอืมกระเด็นมาไกลคราวนี้ ยิงสอนอะไรยิงสอนแล้วเหรอเอจีบอทอืมโทรกับรถเฟียครับยิงสอนมากันได้แม่งมีดักข้างบนอีก ใช้เคซิเลียครับเพิ่มเลือดครับแล้วก็เพิ่มเกจ
透明バーストするには
มามามา อือนี่นะโดนสักทีเหอะปาดออลเฟียไปครับยิงออลเฟียอีกทีนึงยิงออลเฟียอืลงมาโดนเมจิคอลลิฟเต็มๆครับ ใส่คิกเหรอถึงจะใส่อืโดนเป็นคอมโบโอ้โหตัดล่างอีกมันโดนสามซ้อนเลยเนี่ยมาไปครับเมกาลูคาริโออุ้ยตอนไปมันยังโดนเอจีบอลอืมก็ต้องพาวเวอร์ซ้ำอีกทีนึงครับไม่เข้าเลยอ่ะ
ちょっと。
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องมีโอกาสต้องมีโอกาส ออราบาสได้หรือเปล่าอืมไม่ได้ครับกันได้ครับโอ้เข้าไปครับเมกาเซอร์ไนครับ มูนบาสมากันได้พุ่งไปยังไง ไม่กล้าพุ่งตรงๆว่ะอือหือ โอ้ย เข้ากันไหมเนี่ยตรงนี้ละเคาน์เตอร์นี่นะมาลุกขึ้นมาจับโอ้คิวคอนอืมยังไงโอ้มันฝ่าเวียววิมาครับแล้วก็จับครับ โอ้บ้าจริงครับ จี จี ครับโอ้สนุกมากนะลุงจริงๆ โอ้รอบนี้ครับเซอร์ไนท์ก็ชนะลูคาโรไปได้ครับโอ้ เอส ห้า นี่สมแรงจริงๆครับเก่งมากครับ เอส ห้า ถ้ามีโอกาสก็อยากเจออีกครั้งขอแก้มือได้ไหม
さすがの強さだね。
อ่ะ รอบหน้านะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับโอเคงั้นเราจะตัดกลับไปในคู่ต่อไปเลยครับเป็นคู่สุดท้ายครับ
ランクが高いだけあるな。
โอเคครับตอนนี้เราก็เจอแล้วนะสำหรับคู่สุดท้ายนะฮะโอ้ตะกี้เพิ่งแพ้มาริโอมาหยกๆนะฮะมาดูครับสำหรับรอบนี้ครับเจอกับใครครับเจอกับเอาชิบหายมาริโอนี่หว่า เอส ห้า คนเดิมนะฮะอือหือจากประเทศสเปนนะฮะมาริโอ เอามามาเมื่อกี้เราขอแก้มือใช่ไหมเราก็จะได้แก้มือเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเลย มาเรารู้อาจจะรู้เกลบ้างนิดนึงนะฮะเขาก็รู้เกลเราไปบ้างนะฮะว่าเราเป็นสายยังไง คือจริงๆแล้วถ้าเราเจอเซอร์ไนท์อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมเล่นแรงอย่างงี้ใช่ไหมผมจะระแวงการเจอเหมือนกันแต่ผมจะไม่ใช้เซตนี้นะครับผมจะใช้เซตกบเพื่อยิงน้ำเปิดทางนี่แหละแต่นี่มันมีตัวเปิดไงเราต้องเปิดด้วยท่าออลเฟียเองครับมาเริ่มกันครับรอบแรกครับยิงออลเฟียไปครับติดสอนครับยิงไปเมจิคอลีมาครับกันได้ยิงสอนมากันได้ยังไงต่อมูนบาร์มากันได้ยิงแน่ปาด้วยออลเฟียไปทีนึงยิงออลเฟียสกัดเอาไว้ออลเฟียโอ้โหลงมาโดนเมจิคอลีครับฟิวเจอร์ไซด์จากข้างบนครับยิงไงยิงไซคิกแล้ว อืมกันได้ครับโอ้ไม่มี teleport ด้วยไม่อีอีต่อไปฟอปามเต็มๆกันได้นะกระโดดเตะลงไปต่อยเตะศอกฟอปามเน้นๆเหลือร้อยเหลือเหลือร้อยแปดสิบเจ็ดครับอีเนี่ยออลเฟียไปอื ก็ใกล้ไม่ได้โดน Moonblast เขาสกัดเอาไว้ฟิเจอร์ไซด์ครับโอ้โหนึกว่าจะการทักโอ้มีเจ้าเขาลีฟซ้ำอีกทีนึงครับไม่คุ้มการยิงออร่าเฟียเลยครับไซคิกมาแม่งผลักมาครับแล้วโดนไซคิกครับแล้วก็โดนงัดอัปเปอร์คัตขึ้นอีกทีหนึ่งมันจะเขารีบมาครับกันได้โอ้ยไม่ให้ขยับกันเลยเหรอโอ้ย Moonblast มาครับกันได้เลือดเลือดหนึ่งครับตอนนี้ใช้คริสเลียครับเพิ่มเลือดครับแล้วก็เพิ่มเกจ เฮ้ยจะแปลงอย่างนี้เราเป็นข้าเรือไคโอต้องแปลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมานั่นแหละอืมเราพีไปทีอืมวิววิบเหรอวิววิบเหรอไปครับเมกาลูไคโอจังหวะนี้ละออร่าบาฟ้าไปเลยนั่นแหละเออนี่สักทีเหอะรำคาญคิวคอนมามากแล้วออร่าบาครับยิงไปเลย เรียบร้อยครับสำหรับเซอร์ไนท์ครับ เดือดมากครับคนนี้ เล่นสนุกและลุ้นมากคนนี้ผมยกนิ้วให้ครับมามาริโอครับ เอส ห้า เอส ห้า แต่ชนะแล้วเว้ยชนะนำมาก่อนแล้วมาอีอุ้ยยิงสองมาครับกันได้ยิงออร่าเฟียไปหมุใส่ช็อคมาครับกันได้ใส่ช็อคอีกหนึ่งกันได้เตะลงไปไม่โดนเมเจอร์โคลิฟมีย้อนสอนโอ้โหโดนทิ้งตัวลงมาครับ ฟิวเจอร์ไซด์ดักไว้ข้างหลังใส่ช็อคมากันโอ้ไม่มีข้างหลังจริงด้วยเตะลงมาไม่โดนลงมานี่แหละต่อยเตะศอกฟอร์ปาล์มเน้นๆฟอร์ปาล์มอืมคิวคอนมาอีกแล้วไอ้นี่เดี๋ยวจะเตะลงไปโอ้ยเต็มเต็มเลยครับนึกว่าเขาจะโผล่มาข้างหน้าไงนึกว่าจะแดกเข้ามาจับครับแต่ไม่ใช่เขาอยู่ข้างหลังวิววิฟครับแล้วก็รอจับนี่ไงเอาเราเฟียไปเลยมาใส่ช็อกเลยเตะลงไปต่อยเตะศอกฟอร์ปาล์มนี่ทาหากินไปแล้วครับของผมฟอร์ไปอืมเขาไปครับเมกาเซอร์ไนท์ครับอืมจับเลยครับมาถึง แย่แล้วงานนี้ ยังไงดี เคสซีเรียตัวเทคทีเรียอืมบูมบ้ามาครับกันได้เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ขีกเหรอไม่โดนไม่โดนอ่าอย่างนี้เสร็จเรียบเขาเตอร์นี่นะลุกขึ้นมาจับจับไม่ได้แทงลงมากันได้ตบตบบอสตบบอสตบกันได้ใส่ช็อคมากันได้เอ้าชิบหายกระโดดพ้นวะเนี่ย โอ้เต็มเต็มครับอืมไฟเล่นเทมเพลตครับถ้าไม่ตายของเซอร์ไนท์ครับ น่าจะตายนะผมว่า ใช่หรือเปล่าร้อยเจ็ดสิบนะเนี่ย โอ้โหหัวภาพมากเลยครับเรียบร้อยครับสำหรับลูคาริโอครับ อืมเกมนี้ครับก็ตีตื้นมาได้ครับหนึ่งเท่าครับรอบนี้ครับเป็นรอบตัดสินครับระหว่างลูคาริโอครับแล้วก็เซอร์ไนท์ครับ เอาละมาริโอ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วให้เราชนะเถอะ <laughs> เอ้ยอืมฝ่ามาได้ครับอะไรอุ้ยอืมเป็นอะไรที่แบบขี้โกงมากโอ้ไม่ยิงซ้อมมาซ้ำอีกอืมใส่ขิกมาครับไม่สนใจเอจีบอลมากันได้ยิงซ้อมมากันได้สโตพาวเวอร์ไม่โดนครับโอ้ยิงต่ออีกอืมเข้าลำบากชิบหายเลยไอ้ นี่เนี่ยต่อยก็กันได้นะชาร์จโอ้โห เคาน์เตอร์ออกมาก่อนครับมีวางจิ้วซ้ายนี่นะอัดติดวอลไปต่อยเตะต่อไม่ทันครับมาออร่าเฟียสกัดเอาไว้ข้างบนมาลุกขึ้นมาออร่าเฟียดักเอาไว้นี่นะเอ็กซ์ตรีมสปีดเข้าไป พุ่งเข้าไปอืมติดเอาแล้วติดสอยครับนี่เตะลงไปกันได้ สวนด้วยเคาน์เตอร์นี่ในเคาน์เตอร์เราไกลอยู่แล้ว อือเข้าไปครับ Mega เซอร์ไนท์ครับกระโดดโอ้ยติดเอ็นจีบังโอ้ต่อพาวเวอร์ซ้ำแล้วก็ยิงสอดซ้ำอีกทีนึงก็กาอากาศนี่มันจะเดือดไปแล้วไปครับเมกาลูคาริโอมาแล้วพุ่งลงไปนี่ต่อยหมัดชุดนี่ฟอสปาตุยทีหนึ่งมาเหลือยี่สิบห้าครับพุ่งไปแล้วครับแล้วก็ไททันเอ้ากดไม่ทันครับมันออกก่อนเอาชิบหายอืมจบกันครับ คือผมก็คิดว่า เขาลงมาพอดีใช่ผมจะกดใช้ Aura Blast พอดีครับแต่ว่า Fairy Tempest มันมาก่อนครับโอ้เรียบร้อยครับ เค โอ ครับ โอ้ จี จี ครับ โอ้ จี จี จริงๆครับ โอ้สนุกมากสนุกมาก นานๆทีจะเจอคนเก่งที่แบบผมจะเขาเรียกว่าอะไรนะคือผมจะต้องหาทางในหัวตลอดเวลาว่า
うまくアドバイスできなくてごめんね。
เราจะทำยังไงครับที่จะสามารถเข้าประชิดกับเซอร์ไนได้อืม
私も頑張らなくちゃ。
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลูคาริโอก็จบลงแล้วนะครับหากที่ชื่นชอบลูคาริโอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
真剣勝負もいいけど、